สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปิดโหมดทางเลือกผู้พัฒนาของมือถือซัมซุงนะครับ อันนี้เป็นระบบปฏิบัติการ แอนดรอย นะครับผม ซึ่งโหมดนี้ส่วนมากมันจะไม่มีมาในโทรศัพท์นะครับ ตอนซื้อมาแรกๆ หรือบางเครื่องอาจจะมีก็ได้ แต่อันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ส่วนมากเห็นแล้วมันไม่มีมานะครับผม เราต้องมาทำการเปิดตอนหลังนะครับผม ซึ่งโหมดนี้เขามีไว้เพื่อให้เป็นตัวเลือกนะให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหรือกำหนดระบบปฏิบัติการต่างๆ บางอย่างนะครับ มันเป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะครับผม บางทีอาจจะเพิ่มลูกเล่นหรือแก้ไขข้อบกพร่องบางอย่างได้ เพื่อให้แอปเนี่ยมีประสิทธิภาพและทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองลองไปทำดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ กดไปที่การตั้งค่าเลยครับผม จากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้ เราก็เลื่อนเลยครับ เลื่อนไปข้างล่างครับผม เลื่อนลงมาตรงข้างล่างเลยครับ ที่เขียนว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์นี่ครับ เห็นไหมครับผม เกี่ยวกับอุปกรณ์นี่ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีโหมดไหนมันต่อท้ายเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ โหมดอุปกรณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์นี้มันเป็นโหมดสุดท้ายนะครับ เรากดไปเลยครับ พอขึ้นมาหน้านี้ก็กดตรงที่เขียนว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ กดไปเลยครับ พอขึ้นมาหน้านี้ดูที่เขียนว่าหมายเลขรุ่นนะครับผม นี่ครับ นี่เขียนว่าหมายเลขรุ่นตรงนี้ครับ นี่ครับ ให้เราเคาะหรือจิ้มไปที่หมายเลขรุ่นนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับออกมาเลยครับผมจากนั้นเราก็กดตรงการตั้งค่าอีกทีเพื่อเข้าไปดูว่าโหมดนี้มันขึ้นหรือยังครับ กดไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเลยครับผม เลื่อนมานี่ครับ ตอนนี้โหมดทางเลือกผู้พัฒนามันขึ้นมาแล้วครับ ให้เรากดเข้าไปดูเลยครับผม นี่ครับ เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นว่าในนี้มันมีการตั้งค่าหลายอย่างเลยนะครับผม มีหลายฟังก์ชันนะครับผม แล้วในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปรับแต่งหรือว่าตั้งค่าในบางฟังก์ชันให้ดูนะครับผม ถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ถ้ายังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม